ย้อนย้อนกลับไปที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ นี่คือกระดังต้นกระดังงาไทยกระดังงาไทยที่เราโยงไปปุ๊บเนี่ยว่าอยู่ที่ส่วนไหนของที่เราเรียนมันอยู่ในพิกัดเกสรนะครับในพิกัดเกสรถ้าเรา คิดตามผมตอนนั้นปุ๊บ เคยที่ออกสอบไปแล้วปุ๊บอะไรออกสอบไปบ้างปุ๊บตัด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  หนึ่งหมอ ออกหนึ่งข้อ ยาห้ารากหนึ่งข้อพิเกสรหนึ่งข้อแล้วก็อะไรบ้าง แล้วแต่ประมาณเนี้ย มันจะมีหมวดหมวด
โกดโกด
โกดเทียนประตูเนี้ย ทีนี้อย่างอ่าเรามันซูมเรื่องของเกสรแต่ว่าย้อนหลังหนึ่งย้อนหลังสอง ปฏิบัติเป็นทฤษฎี ตัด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 เหลือสามตัวเล็ก
งาไทยขีดยาสาม
ๆสีออก
สี่
คล้ำออกสี ออกเทาหรือสีดำ เพราะว่ามันจะ
ผัก
เหนียวอะใบเหนียวมากเลย
ผักปลัง
ปังใบจะอวบอ้วนหนาแล้วก็จะจะไปที่ดูเป็นเมือก อันนี้กระตัง ปัง
จะเมือกเมือก ใบแก้กากดอกแก้เกลื้อนผักปลัง
แดงปังขาวนะครับ
เอาแดงอย่าเอาขาว
สีแดง ปังแดงปังขาว
มันมีผักปังปังขาว
บุ้ง ใบแก้กาก ดอกแก้เกลื้อนเหรอมีดอกด้วยเหรอ
มีดิ อันนี้ต้นนู้นมีทั้งดอกทั้งผลแต่ยังเป็น
เมี่ยงคำนี่ใช้หมอน
เคี้ยวไหวเหรอติดคอ
ใช้ชาปูใช่
นี่อะไรอ่ะ
มอนค่ะมอนค่ะมอน
ใหญ่มากเลยอ่ะ
มอนค่ะ
อะไรชำโอ้ยเอาไปแล้ว
พี่ถ่ายอันนี้ไหมพี่
หม่อน ถ้าเป็นหม่อนโดยทั่วไปที่เรารู้จักกันที่โดยพระอาจารย์เรารู้จักเรื่องของการชาใบหม่อน ที่เขาเอายอดหม่อนอ่อนๆไปทำแห้งแล้วใส่แพ็คขายตามที่เราไปเที่ยวมาเจอกันนะครับดังนั้นหม่อนตัวนี้มันเป็น ผลิตภัณฑ์โอท็อปทั่วไปปุ๊บทานแผนไทยแล้วปุ๊บเนี่ยที่เรากินชาใบหม่อนเพื่ออะไร
ลดความดันไขมัน
น้ำ ระงับประสาท
ระงับประสาท
แก้ตาแดงแก้ตาเขียว
ตาแดงแก้ตาเขียว
แล้วก็แก้ไอ
แก้ไอ
เกี่ยวกับตาใช่ไหมคะ
มันจะมี ใบหม่อน
ต้องมาดูในหนังสือ
เหมือนใบพลูเลย โค้งข้างล่างเนี้ยปิดไปเลยไม่มีเว้าลึกอย่างนี้
เหรออันนี้เว้าลึกใช่ไหม
ถ้าเราจำได้ไม่หมด
เว้าลึกมันก็ไม่เว้าเหมือนทุกอันนะ
หมายถึงว่าก้นมันไม่มีรอยรอยบากตรงนี้ใบมันจะมนไปเลยแล้วก้านมันออกมาจากหลังใบ
ถูกสามผิดหนึ่ง ถ้าได้เขียนผิด มันก็ศูนย์ แต่นั่นคือ เราสามารถประมวลการที่ที่จำ จำข้อจำคำเดียวจะง่ายกว่า ไม่ใช่อะไรอันที่เราจำได้ คือถ้าสมมติเราเราถามสรรพคุณอย่างเงี้ยถ้าบางคนอ่ะคนที่คนใส่แว่นสายตาไม่ดีเนี่ยเขาหมดว่าไอ้เติมไข่ต้มไก่ได้มันอร่อยมันระงับประสาท
ระงับประสาท
คนที่อาจจะจำได้ว่าใบหม่อนสรรพคุณระงับประสาท
พื้นใบสีเขียวเข้มก้านก้านใบสีขาว
มันนูนขึ้นมาจากแผ่น เพราะว่าตัวอื่นมันก็จะเป็นใบสักมันก็คล้ายแต่ขอบใบสักจะไม่
ไม่อยาก
แล้วใบก็จะ
ขอบใบสักไม่หยัก
สวยๆ
โอ้โห
ดอกสวยมาก
ในในหนังสือเรามีกี่ชื่อจริงๆรู้ว่ามันมีหลายชื่อ
สี่
คำแสดคำเงาะคำชาติ
คำแสดอยู่ในหนังสือเปล่า
คำแสด
เห็นอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ไม่แน่ใจนะลองลองเช็คเพราะว่าพยายามรู้ว่ามีหลายชื่อแต่ถ้าคำถามว่าชื่ออะไรจริงเนี่ยปุ๊บให้ตรงในหนังสือแล้วกัน
คำเงาะเลยคำยอคำเงาะคำชาติ
นะครับอ่าตอนนี้ถ้าไปก็คงจะเขาคงจะไม่ใจร้ายนะครับถ้าใจดีก็คือเอาลูกให้เห็นเลยถ้าเห็นลูกปุ๊บถือว่าทุกคนน่าจะจำได้นะครับ
คำเงาะ
คำเงาะคำไทย
ครับผมเชิญเลยครับ
ลูกเหมือนลูกเงาะ
ในสื่อเหมือนไทยหรือคำชาติใช่ไหม
คำไทยคำชาติ
ใช้ในหนังสือจะมีเหมือนจะสามส่วนใช่ไหมที่จะทำยาก็จะมีอ่าดอกตูม
ดอกตูม
แล้วก็จะมีตัวลกคุมเมล็ด
ลกเมล็ด
แล้วก็ตัวนี้จะไม่ได้ละสามหรือสองนี่แหละก็ดูดูแล้วกันว่าใช้อะไรบ้างแต่คุณจำไม่ค่อยได้หรอกนะครับทีนี้ถ้าไปปุ๊บเนี่ยถามว่าเขาจะตัดยอดแต่ประมาณนี้สมมติยอดไปปุ๊บก็ตัดยอดประมาณนี้แต่มันเห็นทั้งใบเห็นทั้งยอดตอนนี้อันนี้คือถ้าความเห็นผลเนี่ยนี่มาเส้นก้านใบกับก้านใบจะมีลายสีสีออกส้มๆอ่อนๆติดอยู่นะครับซองก็คือก็ว่าเดี๋ยวนะอันนี้ก็เรียกว่าใบอันนี้โคนใบก้านก้านใบเป็นใกล้โคนใบเนี่ยมันจะเป็นปูดๆเหมือนในเขาเรียกว่า
นูนเหรอคะ
นวลๆเหมือนต้องข้อมือได้หน่อยจินตนาการให้เหมือนอะไร
ข้อมือ
เหมือนข้อมือแล้วกันนะเหมือนข้อมือเนี่ยมันปูดๆขึ้นมากระดูกเหมือนกระดูกข้อมือเออยังไงก็ได้คือเราต้องโยงสิ่งที่เราให้เรารู้จักจำได้กันเออเหมือนกระดูกข้อมือแล้วกันอันนี้
ดูมันแข็งแรงนะ
ใช่กระดูกข้อมือแล้วกัน
แต่แรกคิดว่าใบมันนิ่มๆมันก็ไม่เชิงเนาะ
ตรงนี้
จับดูยังรู้สึกเลย
อาจารย์ครับแล้วมันจะออกดอกทั้งปีไหม
ลกหุ้มเมล็ด
แต่ว่าอีกตัวนึงไม่น่าจะมีอะไรบ้าง
เมล็ดตรงๆเลยด้วยเมล็ดดอกคำไทยก็มีใช้นะ
ตอนนี้ผมตอนนี้ดูแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเอาไปไปเลย
ทำขึ้นไหมครับ
ชำขึ้นไหมผมว่าเพาะเมล็ดง่ายกว่า
เนี่ยเมล็ด
แล้วถ้ามาถ้าเห็นกิ่ง ถ้าเราดูกิ่ง สังเกตไหมต้องอันนี้คือรอยรอยคาบใบ นะครับ ในรอยคาบใบของที่ว่าพอใบมันร่วงไปจะรอยคาบใบอยู่ใช่ไหม แล้วว่าจุดที่รอยคาบใบเห็นไหมรอยตัวนี้แล้วว่ามันเกือบจะรอบทุกกิ่ง เรียกว่ารอยใบ มันจะเยอะ
ที่เอาเม็ดทิ้ง
ๆตอนนี้รู้สึกว่าจะ
รสหวานตำ
พี่ปูชิมเลยเดี๋ยวผมจะได้เรียนรู้ด้วย
ถ้าอยู่ในรสหวาน อยู่ในยาฆ่ารสได้
พี่ปูชิมเลยครับผม น้องๆจะได้เรียนรู้ด้วยครับ
รสยังไงคะ ชิมยัง น่าจะหวานน้ำผึ้งเต็มเลย
ใช่ แต่มันก็อยู่ที่สถาน
เมื่อกี้ฉันชิมผักไข่ไปแล้ว
ถ้ารสออกมาแล้วก็
ใช่ใช่
อันนี้เอาอันนี้ไปตัดอันนี้หวานครับผมดอกคำไพหวาน
มาเล็กมา
หมดเล็กที่ป้อนมาไม่ใช่ไม่ได้ ใช่มาชิมดอกพี่ปูดูดิ
อะไรได้บ้าง
ดีแซดเอาจากเมล็ด
เอามือจับเลย
เหรอ
อะไรคะ
ไหนพี่เอามาชู
มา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 ขอขอขอ
ดูหน่อยแซด
ไม่ได้ใส่ทองไม่ได้ใส่เพชร
มันจะแดง
ทำไมไม่ติด
เห็นนะไม่เห็นนะต้องให้สว่าง
เจ้าสมิงกุย
อ๋อแต่อาชีพอะไรคะ
หนึ่งหนึ่งถามได้ชีที่สองถามอีกชื่อ
อันนี้เจ็ดตะมูลพื้น
จะถามอะไรก็เกี่ยวตัวนี้ได้บ้าง อยู่ในยาพิกัดได้
เป็นจะโลกะ วิเชียนวิเชียน
เทียน ชื่อสมุนไพรไม่ใช่ไม่ใช่สมุนของ
ใช่แก้พกช้ำโอ้โหอ่านเอาให้ก้านออกมา
เราไปดูว่าสรรพคุณเดี่ยวมันคืออะไรแล้วก็สรรพคุณของพิกัด แต่แนวโน้มคือสรรพคุณเดี่ยวกับพิกัดมักจะไปทางเดียวกันแหละ
กระทุ้งพริกใช่
ประมาณนั้นตัวนี้มีจะเล่นได้ประมาณกี่ตัวไม่รู้ เนี่ยสี่ห้าข้อแล้วที่ผมพูดพูดประมาณเนี้ยแล้วก็หาหาคำที่เกี่ยวกับตัวนี้ออกมาประมาณประมาณเนี้ยมีอะไรเกี่ยวกันบ้างเราไปหาดูประมาณนี้ มันก็จะมีแล้วก็ดูเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ จะเรียกว่า อ่าอยู่ในยาห้ารากที่ผมเกิดเมื่อกี้ยาห้ารากโอกาสออกสูงมากๆอย่างเงี้ย
ช้ำบวม
แล้วก็ฐานข้อมูลบอกว่ายาห้ารากมีแค่ห้าตัว อ่าข้อแรกเลยนะ ตอนนี้ถ้าเดาว่าน่าจะไปสดจะไปแห้งก่อนอาจจะเดาปุ๊บเนี่ยเราต้องเก่งข้อสอบกันเลยช่วยกัน เออเนื่องจากว่ามันใช้แก่นจริงๆว่ามันยาห้ารากมันจะใช้รากแต่การเล่นเป็นไทยปุ๊บเนี่ยรากกับพวกยาห้ารากไม่มีละมันจะใช้ต้นใช้แก่นไป ดังนั้นใช้ต้นใช้แก่นไปที่ตัวยาที่เราเจอไปเคยศึกษาไปเรียนมามักจะเป็นลำต้นที่โดนตัดไปให้เราดูนะครับอันนั้นคือ